สวัสดีจ้า แม่ออมสินจ้า แม่ออมสินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ ประจำวันที่ สิบห้า เดือนธันวาคมปี สองห้าหกสาม ราคาทองคำสปอตปรับลดลงจากการเทขายสินทรัพย์ปลอดภัย รับข่าวความคืบหน้าในการฉีดวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศต่างๆ ล่าสุดสำนักงานอาหารและยาของสหรัฐ เอฟ ดี เอ ได้อนุมัติให้มีการใช้วัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ของบริษัทไฟเซอร์เป็นกรณีฉุกเฉินเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ในขณะที่สหรัฐ อังกฤษ บาเรน แคนาดา และสิงคโปร์นะคะ ได้ให้การอนุมัติวัคซีนของบริษัทไฟเซอร์ โดยอังกฤษนะคะได้เริ่มฉีดวัคซีนแก่ประชาชนเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา สำหรับราคาทองเช้าวันนี้เช้าวันที่ สิบห้า เดือนธันวาคมปี สองห้าหกสาม ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประกาศราคาครั้งที่หนึ่ง เวลา เก้านาฬิกายี่สิบสี่ นาที ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นหกพัน บาท ขายออก สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า บาท สี่สิบสี่ สตางค์ ขายออก สองหมื่นหกพันหกร้อย บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ สิบห้า เดือนธันวาคมปี สองห้าหกสาม ประกาศราคาครั้งที่หนึ่ง เวลา เก้านาฬิกายี่สิบสี่ นาที ราคาครั้งที่หนึ่งนะคะ ก็ปรับบวกขึ้นไป ห้าสิบ บาท แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าตลอดทั้งวันนี้นะคะ ราคาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังเป็นช่วงๆนะคะ ตลอดทั้งวัน และก็จะมีการ นำข้อมูลข่าวนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับราคาทองคำนะคะ ที่จะส่งผลกระทบต่อราคาทองคำไม่ว่าจะเป็นปัจจัยด้านบวกนะคะ หรือว่าปัจจัยด้านลบนะคะ ที่จะกดดันให้ราคาทองดิ่งลงนะคะ หรือว่าปัจจัยด้านบวกที่จะทำให้ราคาทองขยับตัวขึ้นไปนะคะ แม่ออมสินก็นำเสนอในทุกๆวันนะคะ แล้วก็เป็นช่วงๆตลอดทั้งวันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวัน ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ